สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคิดเรื่องอยู่รายการสาระดีๆเกี่ยวกับบ้านคอนโดและที่อยู่อาศัยครับ
เราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมโครงการต่างๆ เพื่อให้ท่านได้เลือกบ้านที่เหมาะกับตัวเองครับ
ผมบูมครับ
ผมมิสเตอร์โอครับ
ท่านผู้ชมครับ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันที่โครงการ Tree Condo Luxe ในซอยสุขุมวิท ห้าสิบสอง นะครับ พี่โอทำไมวันนี้เราต้องมาดูที่นี่กันครับ
โครงการนี้เป็นโครงการ Low Rise เกาะแนวรถไฟฟ้าบีทีเอส
ครับ
นะบูม ซึ่งพี่เคยทำรีวิวไว้ตั้งแต่ตอนมาตอกเสาเข็ม
อื
และเคยสัญญากับท่านผู้ชมไว้ว่าเมื่อโครงการเสร็จจะพามาดูของจริงกัน
ม อ่า ตอนนี้ตึกก็เสร็จแล้วนะพี่โอ
ใช่ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในโครงการกัน เริ่มจากไปดูสาธารณูปโภค
ครับผม
facility ส่วนกลางเขาก่อนดีไหม
ครับผม
ไป ไปกันเลย
ตามไปเลยครับท่านผู้ชม
ตอนนี้อยู่ที่โถงลิฟต์ชั้นสองนะบูม
ครับผมพี่โอ
ซึ่งเป็นชั้น facility ชั้นแรกที่พี่จะพาไปดู
ครับ
ตอนแรกที่เราเข้ามาเนี่ยมีล็อบบี้อยู่ชั้นหนึ่งนะ
ครับ
ส่วนตรงนี้ชั้นสองเนี่ยจะมีพวกฟิตเนส library สระ chill out แล้วก็สระว่ายน้ำ
ครับผม
เดี๋ยวพี่พามาดูกันก่อนเลยไหม ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนของ library แล้วก็จะเป็นส่วนที่เป็น Wi-Fi ฟรีด้วย สามารถมาใช้งานตรงนี้ได้
อืม เขาไปนั่งชิลๆนะครับ
ถูกต้อง ตรงนี้เป็นห้อง laundry
ครับผม
ก็มีตู้ซักผ้าหยอดเหรียญอยู่ตรงนี้ด้วย
ครับ
ก็เอาผ้ามาซักตรงนี้ได้สำหรับคนไม่มีเครื่องซักผ้านะ ด้านนี้จะเป็นฟิตเนสนะบูมเข้ามาดูเลย ฟิตเนสเนี่ยมีเครื่องเล่นไม่กี่ชิ้น เพราะว่าคนอยู่อาศัยก็มีไม่กี่ห้องเอง
อืม ครับผม
แต่ห้องตัวห้องฟิตเนสน่ะจะอยู่ติดกับสระแช่น้ำซึ่งเป็นน้ำตื้นๆนะ
อ๋อ
น้ำตื้นๆประมาณ สามสิบ เซนเอง
เอาไว้ทำอะไรพี่
เอาไว้นั่งอาบแดดหรือแช่น้ำ แต่มันมีวัตถุประสงค์อื่นด้วย
ครับ
เพราะการมีสระน้ำอยู่ตรงนี้อยู่ติดกับห้องต่างๆ และโถงทางเดินเนี่ย มันจะทำให้ลมเย็นพัดผ่านเข้ามา เนื่องจากอุณหภูมิที่แตกต่างกัน
อื
ของน้ำของส่วนที่อยู่ใกล้น้ำกับส่วนข้างนอก
ม มันก็จะทำให้ห้องฟิตเนสกับห้อง library นี่
ใช่ ไม่ต้องเปิดแอร์เลย
เย็นขึ้น
เปิดเปิดประตูไว้ก็ได้และที่สำคัญมันได้ลม
ครับ
flow ในโถงทางเดินส่วนชั้นสองด้วย
ครับผม
ไปไปดูส่วนสระว่ายน้ำกันต่อ สระว่ายน้ำของที่นี่เป็นกึ่ง outdoor นะบูม
ครับ
คือมีส่วนหนึ่งอยู่ outdoor อีกส่วนหนึ่งอยู่ indoor
อืม
อย่างแรกที่เราจะเจอก็คือ deck ส่วนนี้ก็เป็นพื้นที่ที่เรานั่งเล่นได้ ตรงนี้เป็นสระเด็กน้ำตื้นนะ
อ่าครับ
เด็กเล่นน้ำปลอดภัย ส่วนตรงนี้เป็นจากุชี่
อ่า มีจากุชี่ด้วย
ใช่นั่งเล่นแช่น้ำสบายๆได้ สระก็เป็นสระระบบคลอรีนยาวประมาณขนาดนี้
ครับ
ด้านนี้เป็นพื้นที่นั่งเล่น
อืม
พื้นที่นั่งเล่นตรงส่วนนี้เป็นส่วนอาบน้ำ
อ๋อก็จะมีโซฟาให้นั่งรอตรงนี้
ใช่ สระว่ายน้ำตรงนี้ได้ privacy ประมาณหนึ่งก็คือ
ครับ
มีคนเห็นส่วนหนึ่งส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่ไม่มีคนเห็นละ แล้วก็เป็นส่วนที่ indoor ว่ายน้ำตอนกลางวันไม่ต้องกลัวตากแดด
อืมก็จะมีหลังคาแบบนี้
ใช่ใช่ก็สำหรับคนที่ชอบว่ายน้ำก็สามารถว่ายน้ำได้จริง
ครับผม
โอเคเดี๋ยวเราไปดูสวนชั้นเจ็ดกันบ้าง
ครับผม
อยู่ที่ชั้นเจ็ดแล้วซึ่งเป็นอีกหนึ่งชั้น
ครับผม
Facility ส่วนกลางของคอนโดนี้ บูมจะเห็นว่ามีลานอเนกประสงค์กว้างเลยว่าให้ลูกบ้านทำกิจกรรมต่างๆจะ meeting ประชุมทำอะไรก็ทำตรงนี้ได้
ครับผม
แล้วส่วนของด้านนี้ก็เป็นสวนที่เขาจัดไว้ให้มีต้นไม้ต้นใหญ่ๆปลูกไว้ให้แบบนี้เลยอยู่ได้นะปลูกต้นไม้ใหญ่ได้ตรงนี้
อืม ก็เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับโครงการนะครับ
ใช่มันจะได้ไม่ดูอึดอัดแห้งแล้งจนเกินไปนักส่วนด้านนี้เนี่ยเขาทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นสำหรับลูกบ้านจะขึ้นมานั่งเล่นทานอะไรเล็กๆน้อยๆก็ได้ชมวิวที่มันเปิดโล่งสบายๆหน่อย
อืม มานั่งประชุมมาคุยอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ
ใช่เพราะว่าตรงนี้จะเป็นพื้นที่สวนเลยไง
ครับผม
นี่ก็คือพื้นที่ส่วนกลางของ Tree Condo Luxe Boom ซึ่งมีตั้งแต่ชั้นหนึ่งล็อบบี้ใช่ไหมชั้นสองเป็นพวกน้ำแล้วก็ไลบรารีส่วนชั้นเจ็ดนี่ก็จะเป็นส่วนของสวน
ครับผม เป็นต้นไม้นะ
ซึ่ง ใช่เป็นสวนเป็นต้นไม้ซึ่งเราดูพื้นที่ส่วนกลางเข้ามาพอสมควรแล้วเดี๋ยวเราไปดูห้องตัวอย่างกันบ้าง
ครับผม
ไปไปกันเลย บูมห้องตัวอย่างที่พี่จะพามาดูเนี่ยห้องนี้เป็นห้อง two bedroom นะ
ครับผม
ขนาด เจ็ดสิบสี่จุดหกเก้า ตารางเมตร ปกติในโครงการเนี่ยจะขายห้องแบบห้องเปล่า fully fitted ให้เฟอร์บางส่วน
ครับ
แต่ห้องนี้พิเศษเขาให้ fully furnished คือให้เฟอร์ครบทุกชิ้น
อืม
แบบที่เรากำลังจะเห็นเลยยกเว้น prop ของตกแต่งนิดหน่อย
พร้อมอยู่เลยห้องนี้
ใช่พร้อมอยู่เลยก่อนที่จะเข้าไปดูห้องพี่อยากจะให้ดูพื้นก่อน
ครับ
พื้นของห้องนี้เป็นพื้นกระเบื้องในส่วนของ living area
อืม
พื้นของโถงทางเดินก็เป็นกระเบื้องเหมือนกัน
ครับผม
แต่ห้องของที่นี่จะยกระดับขึ้นมาจากโถงทางเดินขึ้นมาประมาณสามเซนติเมตรที่บูมเห็น
อืม เพื่ออะไรอะพี่โอ
ฝุ่นมันจะได้ไม่เข้าห้องไงโดยเฉพาะเวลาแม่บ้านกวาดถูห้องเนี่ยทั้งฝุ่นทั้งความชื้นน้ำเนิมมันจะได้ไม่เข้ามาในห้องเรา
อืม ครับผม
หรือแม้แต่เวลาเราปิดประตูห้องไว้แล้ว ทิ้งห้องไปนานๆเวลาฝุ่น ข้างนอกเวลาลมพัดจะได้ไม่มีฝุ่นดันเข้ามาในห้องแมลงไม่เข้ามาในห้องง่ายๆใช่มันจะกองอยู่ตรงนี้ซึ่งดีดีสำหรับห้องแบบนี้นะ
อืม มันจะมากองอยู่ที่ประตูนะ ครับผม
ห้องที่ยกพื้นแบบนี้ก่อนจะเข้ามาดูในห้องบูมดูประตูเขาให้ระบบล็อกเป็นระบบคีย์การ์ดล็อก
อืม
เหมือนตามโรงแรมนะคือเอาคีย์การ์ดแปะปุ๊บก็เปิดประตูเข้าห้องได้เลย
ครับ ครับผม
มาบูมเข้ามาดูข้างใน เข้ามาปุ๊บส่วนนี้ที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เขาบิวตู้เก็บของเก็บรองเท้ามาให้
อืม
ตรงนี้เป็นตู้อเนกประสงค์เก็บของเก็บรองเท้าได้
ครับผม
แล้วก็ตรงนี้เขาบิวมาเป็นที่นั่งใส่รองเท้า
อ่า
ซึ่งก็ดูเหมือนดีใช่ไหม
ครับ
นั่งใส่รองเท้าก็ดูสะดวกดีแต่บูมดูหัวพี่ดิ
เออว่ะหัวชนเลย
อันนี้มันเลื่อนไม่ได้ด้วยมันติดตายใช่ไหม
ครับ
เวลาเราลุกขึ้นมาเผลอๆรีบๆนี่หัวกระแทกอันนี้ของเขิงกระจายเจ็บหัวอีกต่างหากเพราะฉะนั้นแนะนำว่า
เออ
ไม่ต้องใช้มัน
อย่าไปนั่งมัน
ใช่ เอาของทำเป็นที่วางของเก็บของไปแล้วก็ใส่รองเท้าตรงนี้ง่ายๆกันไป
อืมมันจะได้ไม่อันตรายเนอะ
ใช่มามาดูส่วนนี้บ้าง ถัดมาจากตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็นแพนทรีครัว
ครับผม
เป็นตู้ครัวยาวเลยนะแล้วเขาวางตู้เย็นตรงนี้ซึ่งดีนะก็คือเวลาหยิบของจากตู้เย็นมามันง่ายสะดวก
อืม ครับ
แต่มันก็มีจุดที่ต้องพิจารณาก็คือ พื้นที่ที่เขาบิ้วมาให้วางตู้เย็นเนี่ยมันเล็กไปหน่อย
อืม
สำหรับห้อง two bed ซึ่งอาจจะอยู่กันมากกว่าสองคนไง
อาจจะต้องมีตู้เย็นใหญ่กว่านี้หน่อย
ใช่แต่มันวางไม่ได้เพราะว่าตู้เย็นมันต้องการระยะด้านข้าง
อ๋อ
เพื่อให้มันระบายอากาศกับความร้อน
ครับผม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะวางตู้เย็นได้ขนาดประมาณนี้แหละ
ครับ
ซึ่งถ้าใครอยากจะได้ตู้เย็นที่มีความจุมากกว่านี้อาจจะต้องซื้อตู้เย็นตู้เล็กเพิ่มแล้วไปวางที่อื่น
อืม
ซึ่งห้องนี้มีพื้นที่ให้วางเยอะแยะก
จริงด้วยนะ
็ไปหาที่วางได้
ครับ
ตัวซิงค์ที่ให้มาเนี่ยอันใหญ่นะ
โอ้โหใส่ลงไปได้หมดเลยอะ
ใช่วางล้างกระทุ้งกระทะจานชามได้สะดวกดีแล้วอันนี้ก็มีที่วางของวางของเวลาล้างของเสร็จให้มันสะเด็ดน้ำได้
ครับ ครับผม
ตู้เก็บของเยอะพื้นที่เก็บของพอสมควร
ครับ
ที่สำคัญตรงนี้เราดูเหมือนกับครัวมันอยู่นี้ทำอาหารตรงนี้ใช่ไหม
อืม
ทำได้จริง เป็นครัวปิดได้บูมดูนี่เขาบิ้วมาให้นะอันนี้ก็บิ้วมาให้ให้แบบนี้เลย
ยังไง โอ้โห อ๋อมีบานทึบปิดงี้
ใช่ปึ๊บบานทึบปิดนะบูมดูนี่ปั๊บเราก็ทำครัวทำอะไรกันไปใช่ไหม
อ่ะ เออจริงด้วยนะ
เปิดเครื่องดูดควันก็ดูดควันกันไป
อืมแล้วระบายกลิ่นไง
ก็ระบายกลิ่นโดยดูดควันตรงนี้แล้วตรงนี้ก็ยังเปิดระบายอากาศได้ด้วย
อ๋อครับผม
มีหน้าต่างเปิดระบายอากาศนะ ซึ่งการอยู่อาศัยในคอนโดทำอาหารหนักๆได้ก็จริงแต่ก็อย่าทำอาหารที่มีกลิ่นมาก
ครับ
เพราะไม่งั้นอาจจะไปรบกวนเพื่อนห้องข้างๆได้
อืมเห็นด้วยนะพี่โอ
ส่วนตรงนี้เขาให้เป็น living area พื้นที่เยอะแยะมากมาย
อ่า
นั่งสบายๆได้ดูทีวีได้ระยะดูทีวีโอเคเลย
กว้างเลยครับ
ใช่ตรงนี้จัดทีวีห้าสิบนิ้วก็ยังได้
ครับผมผมว่าใหญ่กว่านั้นก็ได้นะเนี่ย
ใช่เพราะว่าโซฟาจริงๆเลื่อนไปข้างหลังได้อีกนะ
ครับผม
พูดถึงโซฟาเลื่อนมาข้างหลังบูมดูพื้นที่ด้านหลังดิ
อืม
ให้เป็นกระจกเต็มบานเลย
โหเป็นบานเข้ามุมอย่างนี้เลยยาวเลย
ใช่ แล้วเปิดได้ด้วย
ครับ
เท่ากับว่าเราจะได้แสงแดดและสายลมธรรมชาติผ่านเข้ามาในช่องนี้หมดเลย
ครับผม
ซึ่งก็เป็นข้อดีของเขาแต่มันก็มีข้อเสียซ่อนอยู่เหมือนกัน
ยังไงพี่
บูมดูฝั่งตรงข้ามดิ
โห ตากอะไรอยู่เต็มไปหมดเลยนะ
ใช่ฝั่งตรงข้ามก็เป็นเพื่อนบ้านเราเอง
ครับ
ซึ่งระยะห่างกันแค่สิบสองเมตร
อืม
ทำให้เราเห็นเขาเวลาเขาทำนู่นนี่นั่นกันชัดเจน
แล้วเขาก็เห็นเราด้วยนะ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการทำอะไรที่มี privacy คงต้องพึ่งม่านที่ทางโครงการให้มาด้วย
ครับผม
ก็ต้องปิดม่านทำนู่นทำนี่ไป
ครับ
น่าเสียดายนะตรงนี้ถ้าเป็นวิวสวยๆก็จะดีมาก
ครับ
ส่วนตรงนี้วางโต๊ะทานข้าวสี่ที่นั่งนั่งได้สบายๆอยู่แล้วจะใหญ่กว่านี้นิดนึงก็ยังได้
ครับ
แล้วก็ระเบียงอยู่ด้านนี้ ตัวระเบียงเนี่ยประตูเนี่ยมีประตูสองชิ้นเปิดจากด้านนี้ก็ได้
ครับ
เปิดจากด้านนี้ก็ได้
อืม
แต่ มันเปิดได้แคบแค่นี้เอง
อืม มันน่าจะเปิดได้สุดอย่างนี้นะ
ใช่ถ้าทำเป็นประตูสองชิ้นสามชิ้นนะเปิดเลื่อนไปจนสุดตรงนี้ก็จะใช้งานระเบียงได้อย่างเต็มที่เลย
ครับผม
มาพี่ออกมาดูระเบียงให้ดูนะ ระเบียงพื้นลดระดับแล้วก็มีธรณีก่อขึ้นมานิดหน่อย
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเดินออกมาก็ต้องระวังสะดุดด้วยนะ
อืม
แต่ข้อดีของเขาก็คือเวลาฝนสาดหรือน้ำขังที่ระเบียงน้ำมันไม่เข้าไปในบ้านแน่นอนเพราะมันมีพื้นที่ลึกอยู่พอสมควร
ครับผม
แล้วก็ตรงนี้คอมเพรสเซอร์แอร์สามตัววางอยู่ด้านนี้หมด
อืม
มี grille ปิดบังให้ดันให้ลมพัดออกไปด้านนอก
อื
ไม่เป่าเข้ามาที่พี่
ม ถึงเวลาของจริงนี่มันใช้งานได้จริงป่ะพี่
อ่าบูมดูนี่ เห็นปะ
อ่ะ
ลมไม่มีพัดเข้ามาหาพี่เลย
เออว่ะกระดาษอยู่นิ่งนะ
ลมร้อนนะ บูมดูนี่นะถ้าพี่ไม่พี่ไม่ใช้ grille บูมดูนี่
โอ้
เป็นไง
ปลิวเลยอ่ะ
เออก็คือลมร้อนของคอมแอร์ก็จะเป่าเข้ามาแบบเต็มๆอ่ะ
อืมนี่ร้อนเลยนะครับเนี่ย
เออนี่ร้อนมากเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาติด grille อันนี้มาให้เนี่ยเป็นประโยชน์กับการอยู่อาศัยมาก
ครับ
เพราะว่าทำให้เราไม่โดนลมร้อนที่ที่ตรงระเบียงปลูกต้นมงต้นไม้ทำอะไรก็สามารถใช้ประโยชน์ของระเบียงได้เต็มที่
ต้นไม้ไม่ตายเนอะ
ใช่ใช่มาเดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องนอนกับห้องน้ำกันบ้าง ส่วนของห้องนอนกับห้องน้ำอยู่ด้านนี้นะ
ครับ
ห้องนอนเนี่ยเขาแบ่งออกมาเป็นสอง สองห้อง
ครับผม
ห้อง master bedroom อยู่ด้านนี้มีห้องน้ำในตัวส่วนห้องนอนเล็กก็อยู่ด้านนี้ด้านซ้ายมือ
ครับ
ซึ่งห้องน้ำเนี่ยใช้ร่วมกับห้องรับแขก
ครับผม
เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันก่อน ห้องน้ำของห้องนี้พื้นลดระดับไม่มีธรณีนะไม่ต้องกลัวสะดุดทำความสะอาดอะไรก็สะดวกเพราะว่าเป็นพื้นลดระดับ
ครับ ครับผม
ห้องของที่นี่เขาเน้นการ เก็บของกระจุกกระจิก
ครับ
ต้องมีพื้นที่เก็บของกระจุกกระจิกพอสมควรอย่างอ่างล้างหน้านี่ก็ได้ของโมเกน
อืม
แล้วก็มีที่เก็บของเก็บ supply ของที่ชงทิชชู่อะไรตรงนี้ตรงนี้ก็มีพื้นที่วางของอะไรพวกนี้ได้
หนังสงหนังสืออะไรวางได้
ใช่แล้วตัว shower box เป็นกระจกนิรภัย
ครับ
มีให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็
อืม
มีพื้นที่เก็บของที่วางสบู่เพียบเลย
เออ จริงด้วยนะวางได้สิบยี่ห้ออ่ะ
<laughs> ดูดิตั้งหลายชั้น เออยี่สิบยี่ห้อก็วางได้แล้วก็อันนี้ได้
อืม
rain shower
ครับ
นะส่วน ข้อดีของห้องนี้ก็คือห้องน้ำเขามีสุขอนามัยที่ดีแน่นอนเพราะ
มีบานกระทุ้งมาให้
มีบานกระทุ้งบานหน้าต่างที่จะเปิดระบายอากาศได้แล้วก็ให้แสงธรรมชาติมันส่องเข้ามาในห้องน้ำ
ครับผม
ไปดูห้องนอนเล็กกันก่อนนะ ห้องนอนเล็กเนี่ยเป็นห้องที่ไม่ได้ใหญ่มากเขาจัดวางเตียงสามฟุตครึ่งมาให้แต่ฟังก์ชันครบมีตู้เสื้อผ้า
ครับ อืม
ทีวีแขวนผนังด้านนี้ได้
ครับ
มีหน้าต่างเปิดรับแสงรับลมธรรมชาติได้ด้านนี้
ครับผม แล้วก็มีโต๊ะอันหนึ่งนี้
อ่ามีโต๊ะอเนกประสงค์อันนึง ส่วนห้อง master bedroom อยู่ด้านนี้มีห้องน้ำในตัวห้องน้ำก็สเปคเหมือนกับห้องเมื่อกี้ที่เราดูแล้วเราข้ามผ่านไปเลย
ครับผม
จุดเด่นของห้องนี้ก็คือตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่เต็มผนังเนี่ย
โอ้โห
ดูดิเปิดให้ดู
โอ้โห ใหญ่จริงๆนะเนี่ย
อ่าตู้เสื้อผ้าบานใหญ่นี้ก็คือน่าใช้พออ่ะน่าจะน่าจะใช้เพียงพอแต่ว่าที่เปิดรู้สึกว่าเขาจะติดผิดนะควรจะต้องมาติดตรงนี้นะตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งโต๊ะอเนกประสงค์ใช้นั่งทำงานได้
ครับ เออหวานนะ ครับ
ส่วนของเตียงหกฟุตวางตรงนี้แล้วยังเหลือพื้นที่วางทีวีได้ใหญ่พอสืมควรเลยนี่
อ ม พื้นที่ปลายเตียงนี่เดินผ่านสบาย
ใช่อันนี้เขาก็บิ้วให้แบบนี้เลยนะ
ครับผม
ส่วนของหน้าต่างได้เป็น bay window เข้ามุมแบบนี้
นะ ครับ
มีช่องเปิดทั้งสองช่องเลยก็จะได้แสงแดดสายลมเข้ามาเต็มที่
ครับ ครับผม
เป็นข้อดีของของห้องที่มีหน้าต่างแบบ bay window นะ
ครับ
นี่ก็เป็นห้อง two bedroom ของ Tree Lux ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปสรุปกันข้างบนกันไป
ครับ อ่าพี่โอครับ ตอนนี้เราก็นั่งอยู่บนสวนชั้นเจ็ดนะครับ
อืม
ซึ่งพอนั่งไปนานๆนี่ก็เย็นสบายดีเหมือนกันนะพี่โอ
ใช่เพราะว่าต้นไม้ใหญ่กับสีเขียวมันช่วยได้เยอะเลยนะ
อืม เหมือนมีอะไรเขียวๆให้เรามองตลอดเวลาอย่างนี้
ใช่
พี่โอครับ ว่าแต่โครงการ Tree Condo Luxe เนี่ยมันเหมาะกับใครครับ
ก็อย่างแรกเลยนะต้องอธิบายก่อนว่าทุกคนเนี่ยต้องการคอนโดที่ติดรถไฟฟ้าติดถนนใหญ่ทั้งนั้นแหละ
ใช่ใช่ใช่
แต่ตอนนี้เนี่ยราคาของคอนโดติดรถไฟฟ้ามันพุ่งสูงมากเลย
เออ
ในขณะเดียวกันเนี่ย facility ส่วนกลางโดยเฉพาะที่จอดรถเนี่ยกลับลดลดลดลงลดลงตลอดเวลา
อืมครับผม
จากเมื่อก่อนเนี่ยที่จอดรถมีกัน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เดี๋ยวนี้มันเหลือกัน สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอง
อืม
ซึ่งคนมีคนจำนวนมากเลยนะที่ใช้รถเป็นหลัก
ครับ
แต่ก็ยังอยากใช้รถไฟฟ้าอยู่บ้าง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการซึ่งกระเถิบถอยจากรถไฟฟ้ามาหน่อยนึงแล้วจัด facility พวกที่จอดรถเนี่ยให้เพียงพออาจจะสัก
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับ
สำหรับบางสำหรับคนที่อยู่อาศัยโครงการลักษณะแบบนี้เวลาจะไปรถไฟฟ้าก็มี shuttle service ไปส่ง
ครับผม
แต่วันไหนที่ฝนตกแดดร้อนหรือว่าไม่อยากจะลำบากไปรถไฟฟ้าเนี่ยก็สามารถขับรถตัวเองออกไปได้
อืม
ซึ่งโครงการลักษณะแบบนี้นี่แหละก็คือฟรีคอนโดที่อยู่ห่างจากแนวรถไฟฟ้าออกมาสัก สี่ร้อย เมตรประมาณ
ครับผม ครับผม ท่านผู้ชมครับ และสำหรับรีวิวเจาะลึกของโครงการ Tree Condo Luxe นี่นะครับ ก็สามารถเข้าไปอ่านได้ในเว็บไซต์ think of living dot com ครับ ตามลิงก์ที่อยู่ข้างล่างนี้
สำหรับท่านที่ไม่อยากจะพลาดรายการคิดเรื่องอยู่นะครับอย่าลืมกด subscribe ครับหรือเข้าไปที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช think of living ก็ได้เช่นเดียวกันครับ
ครับผม และหากท่านผู้ชมเป็นอีกหนึ่งคนที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยที่เหมาะกับตัวคุณอยู่นะครับ ก็อย่าพลาดชมรายการคิดเรื่องอยู่รายการสาระดีๆเกี่ยวกับบ้านคอนโดและที่อยู่อาศัยครับ สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไปบูม พี่เห็นฝรั่งมาเยอะเลยวันนี้เดี๋ยวเราไปเนียนๆอาบแดดกับเขากันไหม
เออ พี่ไม่ร้อนเหรอ
เย็นแล้วนะเย็นแล้ว